คุณหมอคะ มีคนถามทำอย่างไรจะส่งเลือดไปเลี้ยงไตได้บ้างคะ
คืออย่างนี้เรามาทำความเข้าใจของเนื้อไตก่อนนะ เนื้อไตเนี่ยทุกส่วนของเนื้อไตเนี่ยอาจารย์ขยายให้ดูนะ มันจะต้องมีเลือดที่จะต้องเข้ามาและเข้าสู่อณูเล็กๆๆๆฝอยๆฝอยๆเล็กๆอาจารย์ขยายให้ดูนะ เอาดึงมาจุดเดียวเล็ก ๆ เลยนะเนี่ยในกระเปาะตรงเนี้ยเขาเรียกโกลเมอรูลัสเห็นไหมนิดเดียวเนี่ยเห็นไหมคือในกระเปาะของเนื้อไตไอ้จุดเล็ก ๆ จุดเดียวเนี่ยมันจะมีเลือดเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมฮะเขาเรียกกระเปาะโกลเมอรูลัสซึ่งไอ้กระเปาะเนี่ยต้องการเลือดเห็นไหมพอต้องการเลือดปุ๊บถ้าเลือดไม่ไปเลี้ยงไต มันก็กลายเป็นฝ่อแฟบเหี่ยว แต่ถ้ามันเลือดมันไปเลี้ยงน้อยเห็นปะมันก็เกิดเนื้อตายขึ้นบริเวณนี้เห็นปะพอเนื้อตายปุ๊บก็ส่งผลทำให้เกิดภาวะเขาเรียกว่าโรคไตระยะที่ 1 2 3 4 5 ถ้าตายเยอะแบบนี้ว่าเริ่มดำคล้ำอย่างเงี้ยก็ถือว่าต้องเข้าสู่โหมดการล้างไตฟอกไตด้วยเครื่องละเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าเทคนิคของการที่เราจะส่งเลือดไปเลี้ยงไตให้มาก ก็คือการที่เราสำรวจตัวเราเองว่าเรามีภาวะเลือดปกติไหม เพราะโดยทั่วไปเนี่ยเลือดในร่างกายเราเนี่ยอย่างตัวอาจารย์เองเนี่ยมือเนี่ยเป็นสีชมพูเลยเห็นไหมเนี่ยดูมืออาจารย์เป็นสีชมพูเลยดูดิแสดงว่าเลือดอ่ะมันดีดี แต่บางคนอะกดไปปุ๊บปุ๊บโอ้โหมันไม่เป็นสีชมพูแล้วมันซีดจาง เล็บก็ไม่เป็นสีชมพูอย่างเงี้ยเลือดมันจะมีแรงไหมในการที่จะเข้าสู่เนื้อไตมันก็ไม่มีแรง เพราะฉะนั้นสิ่งสำรวจตัวเราเองก็คือ เรามีภาวะเลือดซีด เลือดจาง เป็นทาลัสซีเมียหรือเปล่า หรือมีภาวะเม็ดเลือดแดงแตกง่ายกว่าปกติหรือเปล่าเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้สำรวจตัวเอง และที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเราพบแล้วว่าเราเลือดซีดเลือดจาง สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการเพิ่มเลือด การเพิ่มเลือดก็ไม่ได้ยากนะ อาหารที่เพิ่มเลือดก็มี แต่ปรากฏว่าอาหารที่เพิ่มเลือดมันแสลงกับโรคไต อย่างเช่น เครื่องในสัตว์ผักใบเขียวอย่างเงี้ยเห็นไหมมันแสลงกับโรคไตเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าถ้าเกิดเรามันแสลงกับโรคตัวอาจารย์เองก็ต้องแนะนำว่า สมุนไพรอะไรที่สร้างเลือดสร้างภูมิและเน้นต้อง 15%ยกตัวอย่างฝางเสนเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่สร้างเลือดสร้างภูมิ และทำให้คุณภาพของเลือดลมเดินดีค่ะ ให้กำลังใจและก้าวไปด้วยกันกับการส่งพลังเอาเลือดไปเลี้ยงไตให้มาก ไตก็จะฟื้นคืนได้ไม่ยากเลยนะคะ ก็ให้กำลังใจสำหรับคนที่เป็นโรคไตแล้ว แล้วก็เลือดน้อยเลือดซีดเลือดจาง ก็ลองหาฝางเสน 15%ไปดื่มดูค่ะ ชีวิตจะดีขึ้นค่ะ ให้กำลังใจค่ะ